ไปดูกันต่อครับ ไปดูวงดนตรี
ค่ะ
Getsunova เมื่อวันก่อนมา
ใช่ค่ะ
และเราให้เราแสดงความยินดีเพราะ
ค่ะ เพราะว่ายอดวิวของเขานะคะ กับเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้นะคะ ยอดวิวใน YouTube ค่ะทะลุ 100 ล้านวิวแล้วนะคะ ถือได้ว่าเป็นเพลงไทยเพลงแรกเลยนะคะ ที่มีสถิติยอดวิวสูงขนาดนี้ค่ะ ก็เลยมาขอบคุณเรานะคะ แล้วก็ช่วงวาเลนไทน์แบบนี้นะคะเขาก็เลยปล่อยซิงเกิลใหม่มาด้วยนะคะ กับเพลงสิ่งที่ตามหาออกมาให้ฟังกันนะคะ ก็เป็นเพลงจังหวะเร็วๆสนุกสนุกฟังสบายนะคะ แล้วก็ร้องให้ฟังสดๆด้วยค่ะ
ที่ฉันตามหา สิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้ เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝัน คนที่ฉันเฝ้ารอ เพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ครับ
อีก3คนคลุมผ้าปิดหน้าปิดปาก
เป็นคอนเซ็ปต์เขา
ไม่รู้ทนอะไรไม่ได้
เป็นคอนเซ็ปต์เขา
ไม่ใช่ใช่ไหม น้องหัวเราะอะไรครับ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ คือคนร้องเขาปิดด้วยไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเปล่งเสียงไง
ใช
ถูกต้อง
่
ความจริงอยากให้ฟังจาก MV ด้วยเหมือนกันเพลง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเหมาะกับวันแห่งความรัก
ใช่สิ่งที่ตามหา
สิ่งที่ตามหา
ค่ะ เป็นแบบเพลงสมหวัง
ไม่ความจริงจะฮามากเลยนะคือถ้านักร้องแล้วปิดข้างบนอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อปิดแล้วปาก
ตาแล้วเหลือแต่ปากอ่ะ
มันยากไปไหมอะคะ
อะไรกัน
มองอะไรไม่เห็นน่ะ